คุณนัทบ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ วันนี้นัทอยู่ที่โครงการของหมู่บ้าน KC รามอินทรา2หรือ KC2 พิกัดของหลังนี้นะคะ อยู่ถนนหทัยราษฎร์ซอย 39 ค่ะ ด้านหน้าคือถนนหทัยราษฎร์วิ่งเข้ามาในโครงการ KC รามอินทรา2หรือ KC2 หลังนี้อยู่ซอยที่ 10 ค่ะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นขนาดกลาง 18 ตารางวา หน้าบ้านหันหน้าทางทิศตะวันตก ตกแต่งและรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ เริ่มต้นจากหน้าบ้าน พื้นที่หน้าบ้านสามารถจอดรถได้ 1 คัน ในบ้านจอดรถได้ 1 คัน บานประตูเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ บริเวณหน้าบ้านกว้างมากแบบนี้เลยนะ หน้าบ้านสามารถจอดรถได้ 2-3 คันเลยทีเดียวค่ะบริเวณหน้าบ้านกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ถนนกว้างมากสวนกันได้แบบสบายๆเลย ใครที่มีรถหลายคันสามารถนำจอดด้านข้างพื้นที่ส่วนกลางได้ทั้งหมดเลยนะคะ โครงการดีน่าอยู่พื้นที่จอดรถเยอะมาก KC รามอินทรา2หลังนี้นะคะ 18 ตารางวาเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นขนาดกลาง ตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มต้นจากหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เรามีแถมฟรีปั๊มน้ำแทงน้ำติดตั้งให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยค่ะ ด้านบนนะคะเป็นหลังคาเมทัลชีทกันความร้อนให้เรียบร้อยค่ะ ปูกระเบื้องให้เต็มนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาเรากั้นความเป็นส่วนตัวให้ทั้งหมดค่ะ พื้นเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ เราเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดค่ะ บานประตูบานหน้าต่างเป็นแบบบานกระจกอลูมิเนียมนะคะ เราเปลี่ยนใหม่ให้ค่ะ บริเวณหน้าบ้านกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาเรากั้นให้ทั้งหมดค่ะ โครงการนี้ดีมากๆเลยนะคะ เงียบสงบแล้วก็ที่จอดรถเยอะมาก ในบ้านจอดได้นอกบ้านจอดได้พื้นที่ส่วนกลางก็สามารถจอดได้เช่นกันภายในตัวบ้านนะคะ ห้องโถงกว้างมาก ห้องโถงกว้างแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นทั้งหมดนี้นัดแถมให้กับลูกค้าไปเลยนะคะ เซ็ตโซฟาตัวใหญ่เซ็ตนี้ ชุดโต๊ะนั่งเล่นนะคะ พร้อมเก้าอี้ ชุดโต๊ะทานข้าวเซ็ต4ที่นั่ง รวมไปถึงตรงนี้เราการมีการ built-in ผนังด้านข้าง ชั้นวางทีวีให้เรียบร้อย นี่คือห้องโถงของบ้านหลังนี้นะ ห้องโถงพร้อมเข้าอยู่หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย พื้นเป็นพื้นแกรนิโต้ปูให้ทั้งหมดเลยนะคะ พื้นเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้โซฟาสีเขียวละมุนแบบนี้นะคะ เราแถมให้กับลูกค้า ด้านบนเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟให้ค่ะ ตกแต่งใหม่พร้อมอยู่หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ โต๊ะทานข้าวเซต4ที่นั่งเราก็มีให้มินิบาร์เราก็ทำให้ในส่วนของห้องครัวนะคะ แถมฟรีฮุดดูดควัน พร้อมกับเตาแก๊สแบบ2หัวแบบนี้เราก็ทำแถมให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เคาน์เตอร์ครัวปูกระเบื้องให้เต็ม ตรงนี้นะคะ จุดวางเครื่องซักผ้ามีปลั๊กไฟให้พร้อมค่ะ มีบานหน้าต่างด้านนอกเปิดมาคือลมโปร่งโล่งสบาย เคาน์เตอร์ครัวกว้างมากนะคะ นี่เลยเคาน์เตอร์ครัว หลังนี้บอกได้เลยว่าลูกค้าไม่ต้องซื้ออะไรมาเพิ่มแล้วนะเฟอร์นิเจอร์ก็มีให้เตาแก๊สปั๊มน้ำเราก็มีให้ ในส่วนของห้องน้ำชั้น1ค่ะ 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำ ห้องน้ำชั้น1กว้างมาก ติด rain shower ตัวใหญ่ให้ ผนังด้านข้างเราทำเป็นชั้นวางของให้เรียบร้อย มีที่แขวนของแขวนเสื้อผ้าให้ทั้งหมด ปูกระเบื้องให้เต็ม สุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ shower ชักโครกอ่างล้างหน้าติดกระจกให้เรียบร้อย นี่เลยนะคะ หมู่บ้าน KC รามอินทรา2อยู่เส้นหทัยราษฎร์39 ลูกค้าสามารถวิ่งจากคูบอนรามอินทราแฟชั่น สุขาภิบาล อเงินเพิ่มสิน วิ่งได้ทั้งหมดเลยนะคะ เส้นนี้เดินทางง่ายเดินทางสะดวกและ KC รามอินทรา2อยู่ต้นๆเลยนะคะ อยู่ต้นซอยเลยนะ ด้านบนมี 3 ห้องนอนค่ะ ห้องนอนห้องแรก หันไปทางด้านหลังของตัวบ้าน ห้องนอนกว้างนะไม่แคบเลย แล้วก็ด้านหลังโปร่งโล่งสบาย หลังบ้านไม่ชนใครเปิดมาคือลมเข้าห้องดีมากๆนะคะ เส้นข้างหน้าคือเส้นหทัยราษฎร์39 นะคะ นี่คือเส้นถนนเมนใหญ่เลยนะคะ ด้านหน้าคือถนนหลักถนนหทัยราษฎร์ซอย 39 เข้ามาได้เลย ต่อไปนะคะ ห้องนอนห้องที่2ห้องนอนห้องที่2ก็กว้างนะ ไม่แคบเลยอยู่ตรงกลางของตัวบ้าน ห้องนอนห้องที่2สามารถนำเตียงขนาด 5 ฟุตเข้ามาในห้องได้แบบสบายๆเลย มีบานหน้าต่างให้ไม่อึดอัด แล้วก็ห้องน้ำชั้น2ค่ะ ห้องน้ำชั้น2สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดนะคะ shower ชักโครกอ่างล้างหน้านี่เลยนะคะ ปูกระเบื้องให้เต็ม ติด rain shower ตัวใหญ่ให้นะคะ บานกระจกเป็นแบบดิจิตอลให้ด้วย ปูกระเบื้องให้เต็มทั้งหมดเลย ต่อไป master bedroom ห้องนอนแรก ห้องนอนแรกหันไปทางด้านหน้าของตัวบ้าน นี่ห้องนอนกว้างมาก ด้านบนเราทำเป็นฝ้าหลุมให้ติดไฟ LED หัวนอนเราตกแต่งให้ใหม่ทั้งหมดแล้วก็มีระเบียงด้านหน้าให้ด้วย ถ้าสนใจนะคะกับโครงการ KC รามอินทรา2อยู่ถนนหทัยราษฎร์39 ทักหานัดได้เลยนะคะ ฟรีโอน ฟรีดาวน์พร้อมกับบริการยื่นขอสินเชื่อให้ฟรี กับโครงการ KC รามอินทรา2ค่ะ